ใช้คอนเซปต์ Ink Benefit นั่นเอง รวมไปถึงเมนบอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจาก BioStar นะครับเอาละครับมาถึงช่วงที่สองของรายการนะครับเป็นช่วงของ View Point นะครับวันนี้ทางบรรณาธิการเทคนิคของเรานะครับคุณแบทนะครับหรือคุณจิรพงศ์นะครับจะมีอะไรมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันไปติดตามชมได้ในช่วงของ View Point ครับผม สนับสนุนโดย D-Link
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในช่วงของ View Point นะครับ ที่จะมีสินค้าดีๆ เทคโนโลยีเด็ดๆนะครับ มานำเสนอกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เรียกที่เรียกได้ว่า notebook กึ่ง tablet นะครับผมซึ่งก็เป็นเทรนด์ใหม่นะครับ ในตอนนี้ซึ่งก็มีออกมาหลากหลายแบรนด์กันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็จะเป็นในส่วนของ ทาง ASUS นั่นเองนะครับ ในรุ่น Vivo Tab นะครับผม เรียกได้ว่าเป็น tablet กึ่ง notebook นะครับผม ซึ่งสามารถแยกเป็นสองส่วนได้นะครับ ก็คือในส่วนด้านบนนะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ เป็น tablet ใช้งานเหมือน tablet ปกติ หรือว่าจะหากหากต้องการจะพิมพ์งานนะครับ เพื่อความสะดวกหรือว่าในการใช้งานก็สามารถเสียบลงไปบน docking นะครับ หรือหรือที่เรียกว่า mobile dock ตัวนี้นะครับ ใช้งานเป็นแบบ notebook ปกติได้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นเทรนด์ใหม่ในขณะนี้นะครับผม นะฮะเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ในส่วนแรกครับ ในส่วนของตัวตัวแท็บนะฮะหรือ tablet ของมันนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่ารูปร่าง ค่อนข้างบางนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเจาะรายละเอียดอีกทีแล้วกันนะครับมาดูในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะครับผม จอค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับจอนะครับขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้วด้วยกันนะครับเป็นจอแบบ ไอ พี เอส นะครับผมความละเอียดที่ หนึ่งพันสามร้อยคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด พิกเซลด้วยกันนะครับผมรองรับการ Multi-Touch นะครับผม สามารถแท็บลงไปบนนี้ได้เลยนะครับ อ่าเหมือน tablet ทุกประการนะครับผม โอเคเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ด้านบนนะครับเราก็จะพบกับตัวกล้องหน้านะครับความละเอียดสองล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับมันก็คือตัว Ambient Light Sensor นะครับหรือว่าเซ็นเซอร์ จับความสว่างของหน้าจอนะครับเพื่อปรับความสว่างหน้าจอให้พอเหมาะ กับสภาพแวดล้อมในตอนนั้นนะครับผม ในส่วนของ มุมด้านซ้ายนะครับก็จะมีในส่วนของโลโก้นะฮะบ่งบอกความเป็น เจ้าของอยู่นะฮะนะฮะเป็นโลโก้ ASUS สวยงามเลยครับตรงนี้ ด้านล่างครับ ด้านล่างจะเป็นในส่วนของอ่าเป็นปุ่มนะครับเรียกว่าเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วกันนะครับเป็นโลโก้ Windows นะครับผมพร้อมกับลูกศรนะครับสำหรับการ ตำแหน่ง การเสียบลงไปบน docking นะครับเพื่อเพื่อบ่งบอกว่า เสียบลงไปในตำแหน่งไหนนะครับโดยที่ตัว docking เนี่ยก็จะมีลูกศรในตำแหน่งเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งปุ่มนี้จะเป็นปุ่มแบบสัมผัสนะครับผมแตะลงไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของส่วนประกอบด้านข้างกันบ้างนะฮะ เริ่มจากด้านบนครับ ตัวด้านบนนี้ก็จะมีปุ่มนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ อยู่หนึ่งปุ่มนะฮะอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับผมสำหรับการเปิดปิดเครื่องนะครับหรือการล็อกหน้าจอนะครับมีมีสถานะการทำงานเหมือน tablet ปกติครับ สามารถล็อกล็อกหน้าจอได้นะครับ หรือกดค้างเอาไว้นะครับเพื่อเปิดหรือปิดเครื่อง ครับผม รวมถึงมุมนี้นะเป็นรูสำหรับไมโครโฟนนะครับสำหรับรองรับการวิดีโอคอลกับกล้องหน้า ครับผมค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียว ต่อไปเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องด้านซ้ายกันครับ ตัวเครื่องด้านซ้ายครับเริ่มจากพอร์ตแรกนะครับเป็นพอร์ตขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับสำหรับการเชื่อมต่อกับตัวหูฟังหรือว่าไมโครโฟนนะครับผมต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อ สล็อตสำหรับเสียบ micro เอส ดี card นั่นเองนะครับผม แล้วก็ด้านล่างสุดนะครับสำหรับเป็นตัวปลดล็อก ปลดล็อกการเชื่อมต่อระหว่างตัว docking กับตัว tablet นะครับผมก็จะเป็นแบบสวิงนะครับ แบบเลื่อนลงนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ พอร์ตเชื่อมต่อทางด้านขวากันบ้างนะฮะซึ่งก็จะมี พอร์ตเชื่อมต่อ สำหรับจอแสดงผลนะครับ ที่เป็น ไมโคร เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสำหรับต่อจอแสดงผลออกไปยังจอทีวีนะครับหรือจอคอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วก็ ตำแหน่ง ใกล้ๆกันนะครับก็จะมีในส่วนของปุ่ม Volume Up Down นะครับสำหรับเพิ่มเสียง เพิ่มเสียงลดเสียง ครับผม ต่อไปเป็นพอร์ตเชื่อมต่อทางด้านล่างนะครับผมซึ่งก็จะมีสังเกตว่าจะมีรูอยู่สองรูนะครับ ซึ่งจะเป็นช่องสำหรับการเชื่อมต่อตัวแท็บกับตัว docking นะครับผมซึ่ง รูปแบบพอร์ตเชื่อมต่อนั้นก็จะเป็นแบบสามสิบหก pin นะครับสังเกตได้ว่าพอร์ตจะอยู่ทางนี้นะครับสามสิบหก pin ส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็นพอร์ตสำหรับตัว ล็อกนะครับหรือยึดตัวแท็บกับตัว docking นั่นเองนะครับผมสุดท้ายนะฮะเรามาดู ในส่วนของส่วนประกอบด้านหลังกันบ้าง ส่วนประกอบด้านหลังครับวัสดุจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันนะครับซึ่งใช้วัสดุ สองแบบนะครับด้านล่างนะครับจะเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผม ให้ความพรีเมียมนะครับดูสวยงามเลยนะฮะส่วนวัสดุทางด้านบนนะครับจะเป็นวัสดุ จากพลาสติกเกรดค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับมีการบากร่องนะครับ เป็นลายนะครับ เพื่อง่ายต่อการแบบการลื่นนะครับจับถือนะครับผม นะฮะรวมถึงการ ปั๊มลายนะครับปั๊มลายบริเวณสองด้านด้านข้างนะครับ เพื่อเวลาการใช้งานเป็น tablet นะครับจะง่ายต่อการจับถือนะครับผม อย่างนี้นะฮะ ในส่วนของกล้องนะครับ อยู่บริเวณตรงกลางนะครับซึ่งก็จะเป็นกล้องความละเอียดแปดล้านพิกเซลด้วยกันนะครับผม มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี นะครับผมรองรับการ auto focus นะครับผมซึ่งความละเอียดค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผม นะฮะและสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของโลโก้ ASUS นะครับสีเงินนะครับเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับ asus vivo tab ตัวนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ Windows แปด นั่นเองนะครับผมตัว ซี พี ยู นั้นนะครับใช้เป็น ซี พี ยู ในรุ่นของ Intel Atom นะครับในรหัส แซด สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับผม แบบ Dual Core นะครับความเร็ว หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับในส่วนของหน่วยความจำภายในนะครับ ติดตั้งมาให้ขนาด หกสิบสี่ กิกนะครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับทาง ASUS ยังแถม พื้นที่มาให้ สามสิบสอง กิกนะครับบน ASUS Web Storage นะครับให้ไปใช้งานฟรีกัน สาม ปีเลยทีเดียวนะครับ สามสิบสอง กิก สาม ปีเลยนะครับสำหรับ Web Storage ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับแรมนะครับขนาด สอง กิกด้วยกันนะครับผมซึ่งนอกจากนี้นะครับ เจ้า vivo Tab ตัวนี้ครับยังรองรับในส่วนของ อ่า จี พี เอส นะครับผมตัว Wi-Fi นะครับผมที่ความเร็ว แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง บี นะครับ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง จี แล้วก็ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็น นะฮะรวมถึง Bluetooth สี่จุดศูนย์ นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับในส่วนของการแสดงผลเว็บเบราว์เซอร์นะครับรองรับ เอช ที เอ็ม แอล ห้า นะครับรวมถึง Adobe Flash นะครับสำหรับการเล่น Flash Player ในตัวเบราว์เซอร์นะครับอย่างเช่นการเล่น YouTube อะไรพวกนี้นะครับผม Mobile Dock นะครับหรือหรือตัว Docking นะครับที่หลายๆคนเรียกกันว่า เรียกกันนะครับ ในส่วนของตัว Docking นี้นะครับผมเป็น วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยเช่นกันนะครับสีเงิน ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว ครับ จะเห็นได้ว่ารูปร่างหน้าตานะครับจะคล้ายๆกับ ASUS ZenBook นะครับผมมีจะมีความบางพอๆกันนะครับผมในส่วนของแป้นพิมพ์ครับ แป้นพิมพ์ก็มีการออกแบบที่คล้ายคลึงกันนะครับกับ ASUS Notebook หรือ Ultrabook รุ่นอื่น ผมยกตัวอย่าง ASUS ZenBook นะครับเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบ chiclet style นะครับ ง่ายต่อการกดนะครับผมและมีความห่างที่พอดีนะครับทำให้มี ความง่ายในการพิมพ์นะครับผมรวมถึงตัว Touchpad นะครับ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตอบสนองได้ดีนะครับผมรวมถึงตัว ปุ่มเมาส์นะครับคลิกซ้ายขวาที่เป็นชิ้นเดียวกับตัว Touchpad นะครับไม่ได้แยกออกจากกัน นะฮะรวมถึงยางกันกระแทกนะครับ บริเวณมุมต่างๆนะครับเพื่อกันการกระแทกเวลาปิดฝานั่นเอง นะครับต่อไปเรามาดูในส่วนของ บานพับบานพับสำหรับเชื่อมต่อกับตัว tablet นะครับผม มาในรูปแบบสีดำนะครับสีดำ จะเห็นได้ว่ามีในส่วนของขาล็อกนะครับ ตัวเขี้ยวล็อกสำหรับยึดตัว tablet กับ ตัว docking นะครับผมมีมีสองแบบด้วยกันแล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อ Data นะครับสำหรับ การใช้งานร่วมกับตัว tablet นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบสามสิบหก pin นั่นเองนะครับผม ต่อไปเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างมีอะไรบ้าง ด้านซ้ายครับมีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับหนึ่งพอร์ตแล้วก็ พอร์ตเชื่อมต่อสำหรับ การเชื่อมต่อ Data หรือว่าการชาร์จแบตเตอรี่นะครับเป็นแบบสามสิบหก pin เช่นกันนะครับรวมถึงไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็แถมพอร์ต ยู เอส บี มาทางด้านขวาอีกหนึ่งพอร์ตครับผม ก็ สังเกตได้ว่าจะมีความบางนะครับมีการออกแบบที่ค่อนข้างสวยงาม นะครับผม ในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับในส่วนของแบตเตอรี่ของตัว tablet นะครับเป็นแบบ ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับซึ่งจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าลิเธียมไอออนนะครับซึ่งจะนิยมใช้ใน Ultrabook รุ่นปัจจุบันนะครับรวมไปถึงสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งมีจุดเด่นในส่วนของน้ำหนักที่เบานะครับผม ในส่วนของ tablet นะครับทำงานด้วยตัวของมันเองนะครับมีอายุ มีอายุของแบตเตอรี่อยู่ที่ ประมาณ สิบจุดห้า ชั่วโมงนะครับ และถ้ามีการเสียบการเชื่อมต่อกับตัว docking นะครับ จะยืดอายุการใช้งานของตัวแบตเตอรี่ไป ที่ประมาณ สิบเก้า ชั่วโมงด้วยกันนะครับ สุดท้ายเป็นน้ำหนักครับผม น้ำหนักของตัว tablet ตัวนี้นะครับ ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมด้วยกัน นะครับ ตัว Mobile Dock นะครับ หรือตัว docking น้ำหนักประมาณ หกร้อยหกสิบห้ากรัม น้ำหนักรวมกันครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กรัมนะครับผม ก็น้ำหนักพอๆกับตัว Ultrabook ทั่วไปนั่นเองนะครับ สุดท้ายเป็น วิธีการประกอบร่างนะครับผม อย่างที่บอกไปตอนต้นครับ ให้สังเกตตัวลูกศรนะครับผม ลูกศรบนตัว tablet นะฮะกับตัว docking ซึ่งมันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการเสียบเชื่อมต่อนะครับผม เล็งให้ดีครับ แล้วก็เสียบลงไป กดลงไปนิดนึงครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ส่วนวิธีการถอดนะครับ ก็ง่ายง่ายๆเหมือนกันครับ ให้สวิงปุ่มปลดล็อกลงครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ง่ายๆนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ asus vivo tab นะครับ ที่เป็น tablet ลูกครึ่ง notebook นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวครับ ในราคา ที่บอกว่า สองหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองครับ ซึ่งน่าซื้อหามาใช้ทีเดียวนะครับผมสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอจบนะครับ การรีวิวสินค้าดีๆ ชิ้นนี้นะครับกับ asus vivo tab ตัวนี้ไปก่อนนะครับผมสำหรับสัปดาห์หน้าผมจะมีอะไรมา แนะนำมานำเสนอกันบ้างนะครับ ต้องติดตามกันครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ